มาทำอะไรพี่ต่อยวันนี้
ก็อยู่ในครัวมาทำอะไรอะซ่อมรถมั้ง เออ เออวันนี้ว่าจะมาทำกับข้าว เคยทำไปบ่อยแล้วไอ้ไอ้ทำอันเนี้ยสเต็กเนี่ย
อือฮึ
เออวันนี้ก็ไม่บอกแล้วกันว่าจะมาทำสเต็กนะ
แต่วัตถุดิบนี่คือสเต็กเลยนะ
ทุกครั้งที่เราทำอ่ะมัน มันทำแบบไม่มีหลักการอ่ะแบบอยากทำก็ทำอะไรเงี้ยแต่อันนี้ลองทำแบบมีหลักการหน่อยดิมันจะได้ไหม
อ่ะฮะ
นะ
วิววันนี้ของเราหู
เนี่ยวันนี้
หมอก
ฝนตกก็จะเห็นน้ำหมอกอยู่บนดอยนั่น ก็จะมีเสียงไอ้นี่ด้วยนะเสียงนึ่งไอ้นี่ไว้ นึ่งผักไว้เดี๋ยวเราจะเอาผักมากินกับ สเต็กที่เราทำก็เป็นเนื้อ
วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
อันนี้ไม่รู้เนื้ออะไรสักอย่าง
อืม อ่าเมื่อกี้เขาเขียนชื่อไว้อยู่
เนื้อลูกมะพร้าวจริงๆอ่ะ <laughs> พี่อยากได้ลิปอายอะไรเงี้ยมันไม่มีไง
อืม
ไปแล้วมันหมดก็เลยเออลองเอานี้มาทำดูไม่รู้อร่อยไหมหรือว่ามันทำได้ไหมหรือเปล่าไม่รู้นะใครรู้ก็บอกพี่ด้วย
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวก่อนอื่นพี่ก็ ก่อนจะทำก็เอามาเตรียมไว้ในอุณหภูมิปกติก่อนเนี่ยเห็นปะเนื้อมันก็จะแบบ คลายความเย็นแล้วอะ
อืม
สักประมาณไว้อุณหภูมิปกติสักประมาณชั่วโมงนึงก็ได้มั้ง แต่ตอนแรกถ้าสมมติเราซื้อมาใช่ป่ะเราใส่ช่อช่องช่องแข็งไว้ช่องฟิตอะ
อืม
ก่อนที่เราจะมาทำอะสมมุติพรุ่งนี้เราจะกินกลางคืนแล้วก็เอามาไว้ช่องปกติสักเจ็ดแปดชั่วโมงอะ แล้วพอเราจะมาทำจริงเรามาไว้ข้างนอกอีกประมาณ สามสิบนาทีถึงถึงชั่วโมงนึง
อืม
เนี่ยมันก็จะได้เป็นลักษณะนี้ นะนิ่มๆ ก็เดี๋ยว เราก็เอามาวางไว้นี่เลย ก่อนอื่นก็ยังไง มีครบทุกอย่างแล้วเนี่ย อันนี้ปิดปิดไว้หน่อยว่าพี่ใช้แบรนด์อะไรนะเพราะเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะปิดไว้หน่อยนึง อันนี้ก็เป็นน้ำมันมะกอกไง อันนี้พี่ก็ดูดูเข้ามานะเขาทำแบบนี้ เหมือนเขาบอกว่าเอาน้ำมัน ใส่เนื้อด้วยนิดนึงนะ แล้วก็เพื่อให้มันฉ่ำอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ใส่ใส่ไปตามเขาเขาทำไงเราก็ทำงั้นแหละ
ใส่ฝั่งเดียวเหรอหรือว่าสองฝั่ง
ก็ให้เสร็จไปฝั่งๆไปที
อืมอืม
อืม
ก็นี่ชวนคุณคุยเนี่ยเดี๋ยวคุณหาว่าเขาไม่คุย
อ๋อ พี่พี่ไม่ใส่เยอะแล้วกันมัน มันเปลืองแพงไงน้ำมันมะกอก อ่ะ แล้วก็ปึ๊บพลิกอีกด้านหนึ่ง เนื้อนี่จริงๆความหนานี่ยังไม่ได้เนี่ยถ้าตามหลักการอ่ะ ก็ก็ได้แหละ จริงๆสักหนาสักสองเซนอะไรเงี้ย
อืม
ความหนานี่มันจะก็จะทำให้เวลาในการย่างต่างกันเนี่ยพูดเหมือนรู้จริง
อืม
พูดแบบรู้อะ
จริงๆคุณดูเขาสอนมาแล้ว
ก็ดูคนอื่นเข้ามา อ่าชิ้นแรกนะก็คือนี่ อืมแล้วก็เดี๋ยว ใส่อะไรล่ะทีนี้เกลือเนาะ คุณจะเอาเกลือสีไหน
สีชมพู
สีชมพูนะ ก็ ถามว่าใส่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ ชอบชอบเยอะก็ใส่เยอะ ไม่มีปริมาณนะ
ดูมือเขาก่อนนี่
นี่ประมาณนี้พอไหม
อืม
โอเคแล้วก็
อ๋อชิ้นนี้ของเขาใช่ไหม
ไม่ของพี่ไงพี่ถามตัวพี่เอง ของคุณต้องชิ้นเล็ก
โอ้ยโต
ๆอ่าหยอกหยอก แล้วก็ ใส่อ่าพริกไทยก่อนทีนี้แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยสลับด้านอันนี้ไม่ใช่นี่
นี่เกลือด
เรามีเกลือสีดำด้วย อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะเนี่ยตามืออะไรนะ
ำแต่ว่าซื้อมา
เราก็ซื้อเออ ไม่มีหรอกช่องนี้ช่องนี้ไม่ค่อยมีหรอกสปอนซงสปอนเซอร์นะเราก็ทำของเราเองนี่แหละ
ซื้อมาแพ็กเกจมันใช้ง่ายดี อืม
นี่ ตบนิดนึง
ตบด้วยมือพี่ต่อย
ก็ใช่ต้องตบด้วยมือ มือ
คุณล้างมือแล้วใช่ไหม
ล้างแล้วสิ ไม่ล้างมั้งทำกับข้าวอ่ะ อืมแล้วก็พลิกด้าน เนี่ยแล้วมันก็เปื้อนเห็นไหม แล้วก็ต้องเปลืองกระดาษอีก น่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะทำไปบ่นไปนะ อ่ะเดี๋ยว
ต้องหมักทิ้งไว้ไหมหรือว่าพอทำอย่างนี้แล้วก็เอาลงกระทะเลย
อันนี้ก็แล้วแต่
แล้วแต่
แต่พี่ก็เหมือนจะหมักทิ้งไว้นิดนึงเพราะว่า พี่จะทำอีกชิ้นหนึ่ง
อืม
ของคุณเล็กเขาอันนี้เล็กๆเนี่ย
แล้วเมื่อกี้คุณถามเขาทำไมว่าคุณอยากเอาเกลือสีอะไรโถนึกว่าจะให้เขาชิ้นนั้นน่ะ
แล้วอันนี้เราจะใส่ต้นไม้ด้วยอันนี้ต้นโรสแมรี่นะซึ่งเราไม่รู้จะ เอาตรงไหนดีก็ตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้เขาตัดไปใช้ยังไงด้วยนะพี่ก็ เอาที่พี่แบบเก็ตอะ
สองต้นเลยเหรอสองอันเลยเหรอเนี่ย
ใช่ก็สองคนน่ะ
อ๋อ
พี่ถึงบอกไงทำ หอมมากเลย
เอ้ยเด็ดมาแล้วกลิ่นหอมเลยอะ
หอมหอม อ่าทีนี้เราจะมาเตรียม เตรียมกระทะกัน เราจะเอาไฟมาดูไฟหน่อย อันนี้พี่เดาเอานะ ไฟเนี่ยไฟไฟกลางค่อนไปทาง ทางไฟแรง ประมาณนี้
อืม
ก็ประมาณอุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวพี่จะเปิดที่ดูดควันนะเพราะว่าตอนแรกกะจะไม่เปิดกลัวเสียงดังแต่ตอนนี้เปิดดีกว่า
มีไหมไม่เป็นไรหรอก
อืมเสียงอาจจะดังนิดนึงนะ กะเวลา
ไม่จับเวลาเอามือถือจับเวลาถอยหลังอ่ะ
นับในใจนับในใจ
อ่า
กะกะระหว่างนี้พี่ก็จะเอาโรสแมรี่ลงไปทอดด้วยนะ อันนี้ไม่รู้เราถูกหรือเปล่านะ <laughs> ความคุ้งขนาดนี้ อืมได้กลิ่นหอมโรสแมรี่เลย
ไฟมันต้องแรงอย่างนี้เลยเหรอ่ะคุณ
เดี๋ยวพี่ก็หรี่ไฟหน่อย ลงมาไปไฟค่อนข้าง เบานะนี้ โรสแมรี่เดี๋ยวเราเอาออกก่อนเพราะว่า เพราะว่ามันดำแล้ว
โห
เราแค่จะเอาน้ำของมันอะตรงเนี้ยเข้าไป ให้มันไปอยู่ในเนื้อไง
หอมเนาะ
ที่จะพลิกด้าน มันก็จะแบบกรอบนอกอะ แล้วก็ข้างในอาจจะนุ่ม อันนี้พี่ก็ลองดูก่อนนะ แต่ดูแล้วเหมือน เหมือนจะสุกไปแล้ว <laughs> มันจะไม่มีเดียมแรเนี่ยมันจะเวลดันแล้วเนี่ย ลองงานแรกอันนี้คุณลิกเขาจะกิน
ของพี่ต่อย
เอาชาเอาชามมา
แต่ว่า ลูกเขา
เอาชามมา อ่ะ เอ้ยสีโอเคสีโอเคเลย
อืมสีสวยนะเนี่ย
อ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่จะลอง ลองเทสดูก่อนว่ามันได้มีเดียมแรไหมนะ
แต่กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ อืม
เอ้ยได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่แต่เกือบสุกอะดูดิ
อืม อืม
ก็
เกือบมีเดียม
เกือบได้เกือบเกือบเกือบ
อันเนี้ยไม่ได้มีเดียมแรนี่น่าจะเป็นมีเดียมประมาณนั้นไหม
เดี๋ยวพี่ลองชิมดูก่อน อืม อืม
ทำหน้ากลมกิ่วพี่ต่อย เป็นไงขอชิมมั่ง ชิมมั่งชิมมั่ง อืม
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวได้อยู่นะเนี่ย
ได้ได้มันเกือบมีเดียมอะแต่เนี่ย
อืมอืมอืม อย่างนี้ก็โอเคนะ
อืมเกือบสุกแต่ว่าเออก็ไม่ดิบไปอะ
มันไม่ดิบไป ชิมหน่อย
เป็นไงความชุ่มฉ่ำของเนื้อมันแบบ
อืม
มันจะมีความชุ่มฉ่ำรสชาติเนื้อ มันจะมีรสชาติเนื้ออยู่
อร่อยกว่าเขาทำให้คุณกินอีก
อ่าอยู่แล้วอันนี้ดูเชฟมาทำเอง เอาเป็นว่าอันนี้เดี๋ยว
ของพี่ต่อย
อ่าโอเค เดี๋ยวแก้ตัวอีกอันหนึ่งของคุณลิกนะ
เพราะว่าชิ้นนี้เป็นของคุณเองคุณเป็นคนเลือกแล้ว
เดี๋ยวพี่ อ่า เดี๋ยวเอานี้ไปวางก่อน
แต่เดี๋ยวต้องรีบกินนะแต่มันไม่ร้อน
ใช่ มันจะมันถ้ามันต้องกินร้อนๆนะสเต็กอ่ะ
อืมค่ะรีบทำรีบทำ
เมื่อกี้เราใช้ไฟ กลางค่อนไปทางแรง มันทำให้รู้สึกเหมือนมันมันแรงไปอ่ะ ไฟมันแรงไปก็เลยเออลดมาหน่อย ใช้ไฟกลางนะทีนี้ ไป อืมฟังเสียงนั่นดิ ระหว่างนี้เอาโรสแมรี่มาด้วย โรสแมรี่ใส่ไปด้วยปุ๊บ หอมๆนะโรสแมรี่หอมๆ นี่พี่ก็นับไป แต่พี่ดูแล้วเนื้อมันบางพี่อาจจะไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีพี่จะกะด้วยความรู้สึกเลย อ่ะพี่จะกลับละ กลับไปลูกเออ
แสดงว่านาทีเนี่ยขึ้นอยู่กับความหนาบางของเนื้อเลยเนาะ
เกี่ยวอยู่แล้วเกี่ยว
อืม
ของคุณลิกน่าจะโอเคเลย เขาก็จะได้กินแบบ ดูแล้วน่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่ามันบางไง เสร็จแล้ว ของคุณลิกนี่ง่ายมากไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ เดี๋ยว
พอแล้วเขาไม่อยากเอานั่นมาก
อ่า
อืม
โรสแมรี่ ด้านนี้สวยด้านนี้สวย
โอ้
อันนี้ก็ไปใส่ผักแล้วพอดีผักคุณลิกเขานึ่งนานไปหน่อยมันเหลืองหมดแล้วแล้วพี่การจัดจานนี่ไม่ต้องให้คะแนนพี่นะพี่รู้ตัวอยู่ ก็พี่ก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูของคุณลิกว่า ระดับมันจะได้มีเดียมแรเหมือนที่เราคิดไหม สำหรับพี่คือหน้าตาผ่านนะแต่เดี๋ยวต้องดูข้างในว่าเป็นยังไงนะ อืม รู้สึกถึงความนุ่มเลย เฮ้ยได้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 
อืม รสชาติเป็นไง
ยังไม่รู้รส
เอ้ยชิ้นนี้ให้เขาเมื่อกี้เขากินชิ้นของคุณชิ้นเดียว ชิ้นนี้ต้องให้เขาชิมสิ
เมื่อกี้คุณได้กินชิ้นใหญ่ด้วยนะ
ชิ้นเดียวมา แต่เนี่ยชิ้นเขามันบางของคุณเมื่อกี้นะ
อ่า อ่า
ทำไมรู้สึกว่าชิ้นนี้มันดูเหมือนจะสุกกว่าของคุณอีก
เพราะว่าชิ้นมันบางน้อยกว่าขนาดว่าพี่เอาลงไม่นานเท่าของพี่นะ
มันบางอ่ะ อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินแล้วกัน ของพี่นี่ หลังจากเอาเสร็จแล้วมาพักไว้สักแป๊บหนึ่ง ก็เติมพริกไทยเติมเกลือหน่อย อืม แค่นี้ก็ฟินแล้วนะ ต้นโรสแมรี่เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะปลูกไว้ละเพราะว่าพี่น่าจะกินอีกบ่อยอยู่
เดี๋ยวรอบหน้าลองทำแบบ ทำซอสเองมั่ง
แต่ว่าทำเองยังไม่เป็นเดี๋ยวไปหาสูตรทำ
ของเขาสุกกว่าของคุณอ่ะของคุณมันดูดิมันมีความฉ่ำดูของเขาดิ แทบแห้งแล้วอ่ะ
ริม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 ตรงนี้จะ คือ จะทำสเต็กอ่ะจะให้ดีนะมันต้อง ขนาดเนื้อต้องแบบ balance กันอ่ะทั้งทั้งทั้งชิ้นอ่ะ มันจะทำง่าย เห็นเขาบอกกันว่าถ้าจะทำให้ง่ายให้ใช้เนื้อ ส่วนของ ribeye มาทำจะทำง่ายทำเริ่มต้นอ่ะ
อืม
แต่พี่หาแล้วมันไม่มีไงพี่ก็เลยเออเอานี้แล้วกัน
ก็ให้คะแนนพี่ต่อย ทำครั้งแรก
สำหรับให้พี่ให้คะแนนตัวเองเหรอ
สำหรับเขาโอเคเลยผ่านสวย
ต้องให้คะแนนด้วยเหรอ
หมายถึงเขาอยากทำอยากให้ไงแต่ให้เพื่อนๆลองให้คะแนนสเต็กพี่ต่อยดูว่าเป็นยังไง
อ๋อ
ความสวยงาม เดี๋ยวไว้รอบหน้าเนาะเรา
ใครทำใครเคยทำกินแล้วมีเทคนิคอะไรบอกพี่ด้วยพี่ด้วยแล้วกัน พี่จะได้มาปรับนะ ทำครั้งแรกมันไม่มันไม่ perfect หรอกนะต้องลองไปเรื่อยๆเดี๋ยวเก่ง
อืม ต้องทำไปเรื่อยๆต้องหัด
อืม ไว้เดี๋ยวพี่ทำบ่อยๆแล้วถ้าพี่ทำเก่งแล้วเดี๋ยวพี่จะมา ไอ้นี่อีกทีหนึ่งมาทำให้ดูอีกทีหนึ่ง
นะ
ง่ายๆวันนี้ง่ายๆ
เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปทุกวันอาทิตย์นะคะทางช่องนี้นะคะก็ใครอยากจะพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ
ใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพูดเหมือนคนอื่นเขา
โอเคค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ
อืมแล้วใครจะตามช่อง
สวัสดีค่ะ
ดี ไอ วาย ก็ คลิปยังไม่ไม่ได้ลงเลย เนี่ยตั้งใจอยู่ว่าเดี๋ยวจะลงละ เดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหญ่ด้วย ไปละ แล้วเจอกันคลิปหน้า อ่ะไปดิ
สวัสดีครับ
มามากิน